มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องจะไม่มองให้หัวใจเต้น
ไม่รักไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหัวใจขอยอมรักแล้วไม่ยอมพร้อมก็มันยอมให้เธอที่เหงามาตลอดคงต้องจอดทั้งหัวใจ รักแล้วรักแล้วคงไม่คล้าที่เคย สิ่งที่จิ้มแต่หน้ากันหายไป
ฝันฉันพังทลายเธอจะไม่กลายเป็นความจริง
ไม่รักไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหัวใจขอยอมรักแล้วไม่ยอมของก็มันยอมให้เธอที่เหงามาตลอดคงต้องจอดทั้งหัวใจ รักแล้วรักแล้วคงไม่คลาวที่เคยรอตั้งนานสิ่งที่จินตนาการหายไป
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงคลองชองเกชอนแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับคลองชองเกชอนเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นคลองแสนแสบเหมือนบ้านเรา
ครับ คือไม่สวย
น้ำเน่าเสียมากแต่ว่าประธานาธิบดีคนล่าสุดสมัยเขาเป็นผู้ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
เขามาบูรณะทำใหม่ให้มันเป็นคลองที่
ครับ
ใสสะอาดขึ้นมา
ถูกต้องครับ
จนคนเกาหลีเนี่ยเทคะแนนเสียงให้เขา
เป็น
ประธานาธิบดีเลย
ถูกต้อง
นะครับก็อยากให้คนไทยเนี่ยลองเอาไปคิดดู
ครับคือเป็นสถานที่ที่ที่เรียกได้ว่าตอนนี้โรแมนติกมาก
โรแมนติกมากด้วยอากาศบรรยากาศแล้วก็จะมีคู่รักเกาหลีเนี่ยมาเดินจูจีกัน
ครับ ครับอ่าเป็นแบบที่เดทอะ
ใช่แล้ว
ที่ฮิตฮิตนะครับ และข้างหลังที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอนุสาวรีย์
หอย
หอย หอยโข่งครับ
หอยหอยโข่ง
ครับ ก็เขาทำเพื่อที่ว่าหอยนี่เป็นสิ่งคู่กับคลองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็ข้างบนที่หมุนหมุนหมุนขึ้นไปก็คือประเทศเกาหลีเนี่ยจะได้พัฒนาต่อเนื่องขึ้นไปอีกในอนาคต
ครับผม ใช่ครับ
ครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
ไปดูบรรยากาศแบบโรแมนติก with Chain กันเลยดีกว่าครับ
อ่ากับ You Wonder Trip ครับ
เย้เย้เย้
ไม่เหงาก็คงไม่ซึ้งเข้าใจ ว่าใครสำคัญเสมอไม่มีเธอแล้วก็เจอ แต่เงาของความอ่อนแอ รู้เธอยิ่งยิ้มยิ่งรู้ดี
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ข้างๆนะครับ
ครับ
คลองที่โรแมนติกที่สุด
คลอง ชอนเกชอน ซองเกชอนครับผม
ซองเกชอย
ต้องบอกก่อนเลยว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราได้กลิ่นของความโรแมนติกเลย
ครับ ก็อย่างอย่างที่เห็นนะครับ
นะครับ
ก็จะมีคู่รักต่างๆมา
ผมว่า
มาเดทอ่ะ
นับร้อยคู่
อ่าเกินอ่ะ
นะแล้วก็อากาศที่ร้อนทั้งวันสามสิบกว่าองศาเนี่ย
ครับ
นะตอนนี้เรียกได้ว่าสิบแปด
ครับ
สิบห้าถึงสิบแปดเอง
ก็
น้ำก็จะเย็นมาก
สบายอ่ะน้ำเย็น
แล้วก็จะมีชาวเกาหลีบางคนเนี่ยก็จะถอดเท้าแล้วก็จุ่มน้ำลงไป
ทริปนี้ครับกับ You Wonder Trip Romantic Date with Chain in Korea
ครับ ครับผม
เรามาที่เกาหลีมา Romantic Date กับเชน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวความโรแมนติกนะครับของแต่ละคนเนี่ย Club Hi Friend อยากรู้
ครับ
เรื่องราวความโรแมนติกนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องหวานๆในชีวิตหรือแบบ
อ่า
ฉันไม่เคยโรแมนติกเลยก็เป็นเรื่องความรักของครอบครัวอะไรอย่างงี้ก็ได้เออนะ
อ๋อ
ความรักอะทุกคนก็อาจจะคิดว่ามีหนุ่มสาวพ่อแม่ครอบครัวเลยนะคะแต่ความรักที่แบมแบบให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความความรักระหว่างเพื่อนค่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
ก็เคยคิดไว้ก็พูดเล่นๆกันกับเพื่อนขำๆเพื่อนเขาก็เคยถามว่าเออสเปคไอเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
ไอก็บอกว่า <laughs> สเปคไอเป็นแบบคนนี้ แต่ว่าแต่ว่าวันนี้มาโยนเหรียญอยู่เกาหลีแล้วมันลงแล้วจะหาเจอหรือเปล่า
เออ
สเปคสเปคไอซ์คือคนนี้คือคือพี่เชน
อ่า
อ่าเป็นแบบพี่เชนเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยเสียงอย่างเงี้ยนิสัยแบบเนี้ยขี้เล่นแบบเนี้ย
แต่สงสัยเราจะไม่เจอ
อ่ะ
ก็เอาเป็นประสบการณ์แบบว่าแอบชอบดีกว่าแอบชอบนานมาก
อ่า
แอบชอบตั้งแต่
นานขนาดไหน
นานมากตั้งแต่เรียนปีหนึ่งค่ะ
เรียนปีหนึ่งจน
จนจบแล้วยังไม่เคยคุยกับเขาเลย
เออไปแอบชอบเขา
แอบชอบเขาค่ะ
เรื่องราวความโรแมนติกก็แต่คิดว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาหรือว่าต้องไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันน่ะแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลาไหนที่เขาแสดงให้เราเห็นว่าเขาเข้าใจเราจริงๆอะค่ะ
เอาเป็นแบบครอบครัวแล้วกันแบบโรแมนติกก็คือไปเที่ยวกันไปช็อปไปกินอะไรอย่างเงี้ยดูเฮฮามีความสุขเออก็มันก็มีความสุขมากกว่าทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ความรักระหว่างศิลปินกับแฟนคลับ แล้วก็การที่เราแบบได้ตามเขาไปในทุกที่ที่เขาไปแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ ก็เป็นแค่ก็เป็นการโรแมนติกอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วอะไรก็โรแมนติกหมดนะ แค่เขาแบบ
แค่
เมนเฟซบุ๊กเราจึ้งเดียวอ่ะ
เออ
ก็โรแมนติกแล้วอ่ะ
ความโรแมนติกของผมง่ายง่ายง่ายจะตายเชน
อ่ายังไงครับ
โรแมนติกของเราก็คือแบบ เราไปไหนเราสบายใจเราเต็มใจจะพูดเต็มใจจะบอกมันคือสิ่งดีๆที่เราอยากจะมอบให้หรือว่าสิ่งดีๆที่เขาอยากทำให้เรา
ครับ เต็มใจ ผมก็จีบผู้หญิงไม่เป็นครับ
อ่า
ก็เลยเอาวะเดินไปที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลยตอนนั้น
ก็เลยไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลย
ไปซื้อตุ๊กตาหมีมาตัวหนึ่งเราก็ยัดใส่กระเป๋าไป
ครับ
แล้วก็เดินไปแล้วผมก็จะหยิบครับหยิบตุ๊กตาหมีขึ้นมาให้น้องคนนั้นแล้วเพื่อนเพื่อนสาวๆทั้งเจ็ดแปดคนวิ่งมาไอ้เจนซื้อให้ใครอ่ะ
ครับ อ่า อ่า
เออผมก็เขิน
อ่าเขินเราเขินแล้วไงอ่ะ
เขินเลยเฮ้ยอ๋อเรามีคนซื้อมาให้
เออเอา
เออเขินไง
อ๋ออ๋อไม่กล้าไม่กล้าให้เขาไม่บอกเขาไปแต่
คือแบบ ใช่ทุกวันนี้ยังอยู่หัวเตียงอยู่เลย ด้วยความบรรยากาศโรแมนติกแบบนี้เนี่ยที่คลองชอนเจซอนนะครับเป็นยังไงครับพี่ไปครับ
ครับ ครับผมโอ้โหก็ก็เรียกได้ว่าโรแมนติกมากจริงๆเนี่ยอยากจะพาทุกคนมาด้วยกันแต่ว่า
ครับ ใช่
เราไม่สามารถจะทำได้ขนาดนั้นนะครับแต่เราพร้อมที่จะให้ทุกคนได้รับรู้ความโรแมนติกไปพร้อมกับเรา
ครับผม ใช่แล้ว
พร้อมกับภาพบรรยากาศที่เรามาอยู่เกาหลีกับ You Wonder Trip ในครั้งนี้รับรองว่านะครับหลายคนได้ดูเนี่ยจะต้องอมยิ้มอยู่แน่นอน
ครับผม ใช่แล้วคือผมอยากจะแชร์ประสบการณ์เลยว่ามาวันนี้นะตรงนี้เนี่ย
ครับ
อยากให้ทุกคนลองมานั่งสัมผัสบรรยากาศตรงนี้แล้วจะรู้ว่าเออความโรแมนติกเนี่ยมันคือแบบนี้ถึงแม้ไม่ต้องมีคู่ไม่ต้องมีอะไรแค่มานั่งก็รู้สึกว่าเอออบอุ่นหัวใจแล้ว
ครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งที่นี่นั่งอยู่ที่บ้านดู Club Hi Friend อยู่
ครับผม
คุณอมยิ้มถือว่าโรแมนติกแล้วนะครับติดตามอย่างนี้กับ Club Hi Friend ให้ดีเพราะว่าเรายังมีโปรแกรมอีกเยอะแยะมากมาย
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่แล้ว ยังมีอีกหลายประเทศที่จะไปด้วย
ครับผมจะเป็นยังไงติดตามให้ดีครับ
อ่า ครับผม
เขาบอกนะครับว่ามาถึงเกาหลีทั้งทีถ้าไม่ได้กินไก่ตุ๋นโสมเนี่ยก็คงจะกลับไปพูดได้ไม่เต็มปากแล้วครับว่ามาถึงเกาหลีก่อนที่จะไปเที่ยวกันต่อในวันสุดท้ายผมขอโซ้ยไก่ตุ๋นโสมเพิ่มพลังกันหน่อยดีกว่าครับ
หาทุกทีที่เจอก็คนอย่างเธอ ไม่ค่อยเหมือนใคร ก็ร้อนทุกทีที่ใจ รอบตัวเปลี่ยนไป ยังไม่เหมือนเคย ก็คิด
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเห็นกันไปแล้วเป็นอาหารประจำวันนี้ของเรา
ครับ ใช่แล้วเป็นไก่ตุ๋นโสมเกาหลี
ครับผมหลายคนก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะมาทานทานแล้วเป็นไงบ้างครับ
นะครับ ก็รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นครับ
ครับ
ทันตาเห็นเลย
ทานตาเห็นเลย
ผมล้อเล่นมันก็มันก็อร่อยนะ เป็นไก่แบบว่าไก่เกาหลีมันจะแบบตัวเล็กๆ
อ่า
ไม่ใหญ่มากนะครับ
อ่า ไก่หรือนกกระทาไม่รู้
เออตัวเล็กๆ
ตัวเท่ากับปั้น
แล้วเขาก็จะยัดโสมเนี่ยที่ตุ๊ดไก่
ยัดเข้าไปอยู่ในตัวไก่
ใช่ มันก็เลยแบบว่า เอ้ย เหมือนสุขภาพดีด้วย อร่อยด้วย
แล้วข้างในตัวไก่ก็จะมีข้าวอยู่ข้างใน
ใช่เขาบอกว่ามันเป็นอาอาหารของพระราชา
อ่าราชวงศ์
ราชวงศ์เมื่อก่อนนะครับ
ครับผมก็สนุกสนานกันเลยอิ่ม
อืม วันนี้อาจจะเห็นพวกเราซึมๆนิดนึง
เพราะ
เพราะเรากำลังจะบอกลาเงินวอนที่อยู่ในกระเป๋า
วอนบินเขาเรียกวอนบิน
<laughs> วอนบินมาถึงแล้วนะครับเพราะว่า
วอนบิน
วันนี้จะได้เจอวอนบินซุปเปอร์สตาร์
หลังจากนี้หลังจากนี้เราจะไปที่ตลาดเมียงดง
ใช่แล้ว
เพราะเมียงดงมีอะไรบ้างครับ
เมียงดง เมียงดงนี่คือเหมือนสยามบ้านเราใช่ไหม
อ่า
อ่า ประมาณนั้นนะครับ
เมียงดง
เมียงดงแล้วมันก็จะมีแบบอ่าแบรนด์ที่เด็กผู้ชายอย่างเราเนี่ยใฝ่ฝัน
เช่น
โอนิซุกะไทเกอร์
อ่า
แล้วก็แบบอะไรอีวิสุยีนที่มันแบบว่าเมืองไทยแพงๆอ่ะ
เออ อ่า
อ่าแต่ที่เนี่ย
ที่นี่ก็แพงเหมือนกัน
ไม่แต่มันก็ยังถูกกว่าไง
โอเคก็ลองดูว่าวันนี้การช้อปปิ้งของเราวันนี้เนี่ยวอนจะบินอย่างเดียวเลยนะครับจะเป็นยังไง
นะ ครับ อันนี้เป็นภาพ before
before
เดี๋ยวดู after ว่าเราจะถือกี่ถุง
เออ
นะครับลองดู
เดี๋ยวคอยนับดูนะครับ
อ่าพร้อมไหมช้อปปิ้ง
ตามมาดูครับ เย้
หาทุกทีที่เจอก็คนอย่างเธอ ไม่ค่อยเหมือนใคร ก็ร้อนทุกทีที่ใจ รอบ
ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางสวงสวรรค์ครับ เพลินมากเลยครับเข้ามาอยู่ใน ร้านขายเครื่องสำอาง ของผู้หญิงโดยที่ ถ้าหันไปหันมาแล้วเนี่ยผมจะเป็นผู้ชาย ในจำนวนสามคน อย่าอิจฉาผมนะครับ
เป็นสีเธอ อยากลองเข้า
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเสียดายจริงๆแต่พรุ่งนี้ครับเราจะมาดูบรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกที่เกาหลีกับ ChainTANA กันต่ออย่าลืมนะครับอยากให้ผมไปติดตามศิลปินคนไหนใกล้ชิด Exclusive แบบนี้บอกกันมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter เอ่ย Facebook เอ่ย เอส เอ็ม เอส ทุกอย่างส่งมาได้หมดเลยครับรับรองว่าเราเอาใจน้องๆเต็มที่วันนี้พี่ไปไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณ ดอกจัน สี่เก้าหนึ่งหนึ่ง RS One Price ของรางวัลจากคาเซ่แฮนดิคราฟสนับสนุนความโรแมนติกครั้งนี้โดย สายการบิน Business Air Best in the Business Best in the Air That's Business Air Smooth E Baby Face ครับครับไม่มีฟองลดสิวควบคุมความมัน Being ทุกสูตรอร่อยมีประโยชน์สดชื่นจนคุณรู้สึกได้
เอาละครับสำหรับ You Wonder Trip ครั้งนี้นะครับเชนต้องยอมรับว่าเอ่อบรรยากาศเนี่ยสัมผัสได้ถึงความโรแมนติกจริงๆนะครับแล้วน้องๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าสนุกสนานดูแล้วแบบว่าเอ่ออิ่มอกอิ่มใจนะครับกับกรุงเทพพร้อมรอยยิ้มนะครับผมก็สำหรับแฟนๆคนไหนนะครับที่อยากจะมาเที่ยวแบบนี้นะครับก็ติดตามกิจกรรมครั้งต่อไปนะครับกับ You Wonder Trip นะครับลองติดตามว่าจะเป็นศิลปินท่านไหนนะครับแล้วก็จะไปที่ประเทศอะไรนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้เชนได้มีโอกาสดีๆในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากให้เธอรู้ว่าไม่ใครไม่รู้หัวใจมันลอยไป